อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 6 เทศกาลธรรมดา พระวรสารของนบุลูกาบทที่ 6 ข้อ 17 ข้อ 20 ถึงข้อ 26 ชี้บอกให้เราเห็นถึงพันธกิจของพระเยซูเจ้า ในการที่พระองค์เสด็จมาเพื่อเติมเต็มชีวิตของมนุษย์ และสามารถเปลี่ยนชีวิตของมนุษย์ให้กลายเป็นบุญญาลาภได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อพูดถึงบุญญาลาภแล้ว มีการรายงานของบุญญาลาภนั้นด้วยกันสองแหล่ง แหล่งที่หนึ่งก็คือนบุญมัทธิว ที่พูดถึงบุญญาลาภ8ประการ ในขณะที่นบุญลูกาพูดถึงบุญญาลาภ4ประการ แล้วนั้นตามด้วยวิบัติอีก4ประการ เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่า บุคคลที่ติดตามพระเยซูเจ้า และยึดเอาพระวาจาและข่าวดีของพระองค์เป็นหลักนั้น สามารถเปลี่ยนชีวิตให้เป็นบุญญาลาภได้อย่างต่อเนื่อง เวลาที่ท่านทั้งสองนั้นมีจุดเน้นของบุญญาลาภที่ต่างกัน ก็เป็นการบอกให้รู้ว่า ท่านทั้งสองนั้นเขียนบุญญาลาภสำหรับหมู่คณะคริสตชนที่ท่านดูแลอยู่ ฉะนั้นจะมีการเน้นในประเด็นที่มีความสำคัญสำหรับแต่ละหมู่คณะที่ท่านดูแล แต่เบื้องหลังนั้นก็จะมี ความเป็นบุญญาลาภเดียวกัน มาจากแหล่งเดียวกัน เวลาที่มีการประกาศบุญญาลาภ ที่มีการรายงานจากนบุญมัทธิวนั้น พระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขา พร้อมกับศิษย์และคนไม่มาก ประกาศบุญญาลาภ จากบนภูเขา ภูเขา มักจะเป็นการพูดถึงการที่คนเข้าสู่โลกของพระเจ้า และที่นั่นเองพระองค์ทรงยืนยันให้เห็นว่าใครก็ตามที่พร้อมที่จะเข้าสู่โลกของพระเจ้า เปลี่ยนชีวิตให้สอดคล้องกับโลกของพระเจ้าแล้วชีวิตก็เป็นบุญญาลาภ ในขณะที่นบุญลูกา นำพระเยซูเจ้าลงจาก ภูเขาพร้อมกับบรรดาศิษย์ แล้วนั้นก็หยุดที่ราบแห่งหนึ่ง มีคนจำนวนมาก มารวมตัวกันอยู่ที่นั่น พระองค์ทรงประกาศ บุญญาลาภในพื้นที่ราบ เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่า บุญญาลาภนั้น ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึง ใครก็ตาม ที่เปิดใจ รับข่าวดีของพระองค์และให้ข่าวดีของพระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตนั้นบุญญาลาภก็จะเกิดขึ้น เวลากันก็บอกถึงบุญญาลาภนี้ไปถึงบุคคลต่างๆที่มากัน ทั้งเป็นชาวยิวและมาจากบริบทที่ไม่ใช่เป็นชาวยิวด้วย นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์มาเพื่อมนุษย์ทุกคน และต้องการจะเปลี่ยน ชีวิตของทุกคนทีละคนให้เป็นบุญญาลาภต่อเนื่อง เวลาที่พูดถึงพื้นที่ราบก็หมายถึงการที่คนคนหนึ่งดำเนินชีวิต ในความเป็นปกติของแต่ละวัน ในบริบทประจำวัน ในบริบทของการงาน ความสัมพันธ์กับคนที่อยู่รอบข้าง นบุญลูกาต้องการจะบอกว่าบุญญาลาภเกิดขึ้นในบริบทของชีวิตของเราในแต่ละวัน ในที่ที่เราอยู่เราสามารถเปลี่ยนการกระทำการดำเนินชีวิตของเรานั้นให้เป็นบุญญาลาภได้อย่างต่อเนื่อง เวลาที่ พระองค์ทรงประกาศบุญญาลาภนั้น พระองค์ไม่ได้เพียงแต่ประกาศบุญญาลาภแล้วบอกว่ามีแค่นั้นที่เป็นบุญญาลาภ แต่ถ้ามองดู บุญญาลาภในนบุญมัทธิวแล้วนั้นบุญญาลาภในนบุญลูกาก็จะเห็นว่า พระองค์ไม่ประกาศแค่บุญญาลาภ แต่ทรงประกาศแนวทางของการที่จะเปลี่ยนชีวิตให้เป็นบุญญาลาภ วิธีที่จะทำให้ชีวิตเป็นบุญญาลาภ จุดยืนที่จะทำให้ชีวิตแต่ละวันเป็นบุญญาลาภ นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะสื่อให้แก่เรา ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วบุญญาลาภจึงไม่ใช่อยู่แค่9ประการ8ประการ4ประการ แต่เป็นบุญญาลาภในทุกมิติของชีวิตของเราในแต่ละวัน ชีวิตของเราในแต่ละวันจึงเป็นบุญญาลาภอย่างต่อเนื่อง และก็เป็นบุญญาลาภที่ได้รับการเติมเต็มจากพระเจ้าทำให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่มีคุณภาพ เมื่อมองดูเบื้องหลังบุญญาลาภแต่ละอย่างนั้น เราจะเห็น ถึง องค์ประกอบที่สำคัญมาก องค์ประกอบแรกก็คือ การที่องค์พระผู้เป็นเจ้ามาร่วมชีวิตกับมนุษย์ ทรงทำตัวพระองค์เองเป็นมนุษย์เหมือนเราทุกอย่างเว้นแต่บาป มาร่วมชะตากรรมของมนุษย์ด้วย มนุษย์ได้รับผลกระทบจากบาป และสิ่งเลวร้ายต่างๆจนกระทั่งชีวิตนั้น เป็นชีวิตที่ไม่สอดคล้องกับศักดิ์ศรีของการเป็นลูกของพระเจ้า ฉะนั้นเวลาที่พระองค์เสด็จมาพระองค์ทรงมาร่วมชะตากรรมของมนุษย์ในทุกรูปแบบ แล้วนั้น พระองค์จะไม่อยู่แค่ ในชะตากรรมของมนุษย์ให้กำลังใจบรรเทาใจแต่เปลี่ยนชะตากรรมของมนุษย์ที่เป็นผลมาจากบาปนั้น ให้กลับกลายเป็น บุญญาลาภ และทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับกลายเป็นบุญญาลาภที่ต่อเนื่อง นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะชี้บอกให้เห็น พระองค์จึงไม่ได้เสด็จมาในโลกนี้เหมือนกับศาสดาจารย์ทั้งหลาย ที่มารับรู้ถึงสถานการณ์ แล้วก็ชะตากรรมของมนุษย์แล้ว พยายามที่จะให้กำลังใจพร้อมกันนั้นก็จะเสนอข้อแนะนำบางอย่างที่จะหลุดพ้นจากผลของชะตากรรมที่เลวร้าย แต่ว่าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนชะตากรรมที่เลวร้ายนั้นให้กลับกลายเป็นบุญญาลาภได้ เพื่อจะทำเช่นนี้จะต้องมีพลังของพระเจ้าพลังที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่สามารถเปลี่ยนความเลวร้าย และดึงความดีออกจากความเลวร้ายได้อย่างต่อเนื่อง นี่คือพลังอันศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ฉะนั้น เมื่อมนุษย์เปิดใจต้อนรับการประทับอยู่ของพระองค์และให้พระองค์มาร่วมชีวิตอยู่ด้วยนั้น พระองค์จะเปลี่ยนชีวิตของเราให้เป็นบุญญาลาภ โดยอาศัยฤทธิ์อำนาจของความเป็นพระเจ้าของพระองค์ พระองค์มา สอนเราให้เห็นชัดเจน ถึง ชะตากรรมของเรา แล้วนั้นสอนให้รู้ว่า ที่มาที่ไปของชะตากรรมเช่นนี้มาจากไหน และ วิธีการที่จะเปลี่ยนชะตากรรมนี้ไปถึงแก่นเพื่อให้ชะตากรรมที่เลวร้ายนี้ให้กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของมนุษย์ ด้วยข่าวดีของพระองค์ด้วยพระวาจาของพระองค์ ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วจะเห็นว่า พระองค์ไม่ทรงมาอยู่กับเราเพียงแต่เป็นเพื่อนเราในชะตากรรมที่เรากำลังเผชิญอยู่แต่มาเพื่อมาเปลี่ยนชะตากรรมที่เลวร้ายของเรานั้นให้กลับกลายเป็นบุญกลับกลายเป็นบุญญาลาภได้อย่างต่อเนื่อง พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีนั้น ให้มีสิ่งดีออกมา ด้วยการมาร่วมชีวิตกับเรา แล้วนั้น ด้วยพลังของความเป็นพระเจ้าของพระองค์พระองค์ทรงทำให้แต่ละอย่างที่เป็นความเลวร้ายนั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่งดงามและมีคุณค่าสำหรับเรา พระเจ้าทรงสามารถดึงความดีออกจากความไม่ดีทั้งหลายเพราะนี่คือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า สำหรับเรามนุษย์นั้นเราก็ เวลาที่มีความเลวร้ายเราก็ต้องยอมรับความเลวร้ายและไม่สามารถจะทำอะไรได้กับความเลวร้ายนั้นนอกจากมองดูเป็นความเลวร้าย แต่สำหรับพระเจ้านั้นพระองค์ทรงมีพลัง ทรงทำให้ความเลวร้ายนั้นมีสิ่งดีออกมามีคุณภาพที่งดงามออกมาได้ และนี่คือสิ่งที่เขามักจะพูดกันว่าพระเจ้าทรงทำได้ทุกอย่าง พระเจ้าทรงสามารถที่จะลากเส้นคดให้เป็นเส้นตรงได้อย่างที่เขาคุยและพูดกัน ฉะนั้นนี่คือพลังของการประทับอยู่ของพระองค์ ที่มาร่วมชีวิตกับเราแล้วเปลี่ยนชีวิตของเราให้เป็นบุญญาลาภได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าจะพูดจากแง่นี้แล้วจะเห็นว่าชีวิตมนุษย์ไม่สามารถเป็นบุญญาลาภได้ ถ้าไม่โยงชีวิตของเราไปถึงพระเจ้า โยงไปถึงความรักของพระองค์ พระเจ้าทรงรู้ ทรงเข้าใจ ทรงเปลี่ยนชะตากรรมของเรา ร่วมมือกับเรา เพื่อทำให้ทุกสิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สองที่จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราเป็นบุญญาลาภได้นั้นก็คือ การที่เราแยกให้เห็นชัดเจนถึงมิติ ของโลกนี้ กับมิติของชีวิตนิรันดรที่ต่อยอด ถ้าเราไม่สามารถที่จะแยกสองมิตินี้ออกมา ทุกสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นเราก็ถือว่าเป็นโชค ส่วนทุกสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราถือว่าเป็นกรรม เป็นผลของความเลวร้าย แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นด้วยการทำใจ แต่เวลาที่เราสามารถแยกแยะให้ออกว่านี่คือชีวิตที่ดำเนินอยู่ในโลกนี้ แต่มีอีกชีวิตหนึ่งซึ่งกำลังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ สานต่อไปและต่อยอดไปถึงชีวิตนิรันดร และนี่คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตในปัจจุบันนี้มีมิติของบุญญาลาภเกิดขึ้น หากเรามองดูแค่ มิติของโลกนี้ อะไรดีเราก็ถือว่าเป็นบุญ อะไรไม่ดีเราก็ถือว่าเป็นโชคร้ายสำหรับชีวิตของเรา แต่พอคำนึงถึงชีวิตมนุษย์ที่ไม่จบลงที่โลกนี้แต่ต่อยอดไปถึงชีวิตนิรันดรนั้น สิ่งที่เป็นความเลวร้าย ก็จะจบสิ้นลงไป มีวันจบสิ้น แล้วนั้นชีวิตของเรายังต่อ ไม่ได้จบสิ้นไปพร้อมกับความเลวร้าย นี่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเริ่มมีมิติของบุญญาลาภเกิดขึ้น เพราะชีวิตของเรานั้นถูกกำหนดไว้สำหรับชีวิตนิรันดรไม่ได้จบลงในโลกใบนี้ ในขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเลวร้ายเกิดขึ้นในตัวเรานั้นเราสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เราก็ถือว่า เราจะมีอีกมุมมองหนึ่งที่จะสามารถทำในอนาคตนั้นไปลบล้างสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ ด้วยพลังของพระเจ้าพระวาจาของพระเจ้าและข่าวดีของพระองค์ นี่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีจุดยืน จุดยืนที่ว่าชีวิตของเราไม่ได้จบลงอยู่แค่นี้ อะไรที่เกิดขึ้นในโลกนี้ไม่ใช่เป็นที่สุดของทุกอย่าง แต่เป็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็จะจบลง ในขณะที่ชีวิตของเรายังดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง แล้วสามารถที่จะเติมเต็มชีวิตของเราให้มีความดีมีคุณภาพได้อย่างต่อเนื่อง ชีวิตของเรานี่แหละก็คือบุญญาลาภ ในเวลาเดียวกันองค์ประกอบอีกอันหนึ่งซึ่งเราจะต้องแยกให้เห็นชัดเจนก็คือ มิติของสิ่งของที่ เราสัมผัสเราใช้ กับมิติของจิตใจจิตวิญญาณ สองอย่างนี้ต้องสามารถแยกออกจากกันแล้วเราจึงจะเห็นซึ่ง บุญญาลาภที่อยู่ข้างใน ถ้าเรามองดูแค่วัตถุสิ่งของและจบลงที่มิติของสิ่งของเท่านั้น เวลาที่มีสิ่งของเงินทองใช้จ่ายเราก็ถือว่าเป็นบุญ เวลาที่เงินทอง สิ่งของที่เรามีนั้นหายไปเราก็ถือว่าโชคร้าย เวลาที่ขาดสิ่งเหล่านี้เราก็ถือว่าเป็นความเลวร้ายสำหรับชีวิต ฉะนั้น ถ้าตราบใดที่เรายังยึดอยู่กับวัตถุสิ่งของ การที่จะมีบุญญาลาภเกิดขึ้นไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีวันจบลงแม้แต่สังขารของเรา แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือจิตวิญญาณของเราที่ยังต่อเนื่อง มิติของ จิตใจมิติของจิตวิญญาณที่อยู่ในตัวเรานั่นแหละเป็นตัวแปรที่บ่งบอกให้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้จบลงที่นี่ แต่กำลังต่อยอดไปอย่างไม่มีสิ้นสุดฉะนั้น ตราบใดที่ยังไม่ได้จบลงในโลกใบนี้ แล้วก็ต่อยอดไปถึงชีวิตนิรันดรนั้นก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งเลวร้ายกลับกลายเป็นสิ่งขึ้นดีขึ้นมาได้กลายเป็นบุญญาลาภขึ้นมาได้ด้วยความพยายามของเรา เสริมด้วยพลังของพระเจ้าและมีแนวทางของพระวาจาและข่าวดีของพระเจ้าที่ขับเคลื่อนชี้นำ ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้ว เราจะเห็นได้ทันทีเลยว่าการขาดสิ่งของต่างๆแม้กระทั่งสังขารของเราที่ไม่ถาวรเที่ยงแท้ มันไม่ใช่เป็นตัวแปรที่ทำให้ชีวิตของเราต้องหมดความสุขหรือว่าไร้ซึ่งบุญไร้ซึ่ง ศักดิ์ศรี แต่ เมื่อเรามองให้เห็นว่าทุกสิ่งเหล่านี้มันจะจบลงแต่ชีวิตของเรายังต่อเนื่อง นั่นก็คือศักดิ์ศรีของเราและบุญญาลาภของเราเพราะว่า เราไม่จบลงพร้อมกับแต่ละอย่างแต่เรายังต่อยอดในขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างเราจบสิ้นนั้นชีวิตของเรายังต่อยอดไปถึงชีวิตนิรันดร องค์ประกอบอย่างที่3เพื่อจะสามารถทำให้ชีวิตของเรามีบุญญาลาภอย่างต่อเนื่องนั้นก็คือ การที่เรามองทุกอย่างด้วยสายตาของความเชื่อ ความเชื่อ ทำให้เราเห็นมากกว่าที่ตาเห็น ความเชื่อทำให้เราได้มองไกลมากกว่าที่สายตาของเราเห็น ความเชื่อทำให้เรามองกว้างกว่าที่เราเห็น และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราสามารถ เห็นซึ่งบุญญาลาภ ในชีวิตของเรา ตราบใดที่ เรามองเห็นเฉพาะสิ่งที่ตามองเห็นแล้วก็ยึดอยู่กับสิ่งที่ตามองเห็นเท่านั้น ชีวิตของเราก็จะปราศจากซึ่งบุญญาลาภแต่เวลาที่เรามองไกลออกไปมองเข้าไปถึงแก่นมองไปอย่างกว้างมากขึ้นในภาพลักษณ์และวิธีสอนที่พระเจ้าทรงกำหนดให้เรานั้น เป็นการทำให้ชีวิตของเรานั้นเป็นบุญญาลาภได้อย่างต่อเนื่อง ฉะนั้น เมื่อเอาองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้มาเป็นจุดยืนแล้ว พระเยซูเจ้าก็ทรง ชี้ให้เราเห็นว่าบุญญาลาภเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วนั้น สิ่งที่เราแปลว่าวิบัตินั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร คำว่าวิบัตินั้น เป็นคำแปลที่ยังไม่ถูกต้อง เพราะดูเหมือนจะเป็นการสาปแช่ง แต่คำว่าวิบัติในความหมายแท้จริง ก็คือการที่ เกิดเป็นความรู้สึกน่าเสียดายอย่างยิ่ง เสียดายที่ชีวิตหนึ่งต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้เสียดายที่ชีวิตหนึ่งยังพึ่งพาอยู่กับตรงนี้เสียดายที่ชีวิตยังยึดเหนี่ยวกับสิ่งเหล่านี้จนกระทั่งทำให้ชีวิตนั้นหมดความสุขไป ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วเราจะเห็นว่า บุญญาลาภที่พระเยซูเจ้าประกาศนั้นมีจุดยืนที่ชัดเจน จุดยืนนั้นแรกก็คือมนุษย์ มีองค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมชีวิตอยู่ด้วย นี่คือชีวิตที่เป็นบุญญาลาภ พระองค์จึงทรงบอกว่า บุญของท่านที่ยากจน เพราะอาณาจักรของพระเจ้าเป็นของท่าน แม้ว่าเราจะไม่มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้า แค่นั้นแล้วก็ถือว่าเป็นบุญญาลาภที่ยิ่งใหญ่ ถือว่าบุญญาลาภประการแรกที่พระองค์ประกาศนี้เป็นบุญญาลาภที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อมีองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ด้วยมีพระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ เวลานั้นก็ถือว่าชีวิตเป็นบุญญาลาภยิ่งใหญ่ แล้วนั้นเมื่อมีพระเจ้าทรงร่วมชีวิต แล้วกำลังต่อยอดชีวิตของเราอย่างต่อเนื่องนั้น พระองค์ก็บอกว่าบุญญาลาภของท่านที่หิวในเวลานี้ เพราะท่านจะอิ่ม ความหิวมันก็จะเกิดขึ้นเดี๋ยวหิวเดี๋ยวอิ่ม แต่ ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่ต่อยอดไป แล้วก็ได้รับการเติมเต็มจากการประทับอยู่ของพระเจ้า เป็นความอิ่มเอมที่ต่อยอดของเราไปทำให้ชีวิตของเรามีความสุข แล้วนั้นพระองค์ทรงบอกว่าคนไหนที่มีพระเจ้าทรงร่วมชีวิตอยู่ด้วยนั้น ก็เป็นบุญของเขาที่ร้องไห้ในเวลานี้ เพราะเขาจะหัวเราะ สิ่งที่ทำให้เขา ต้องร้องไห้เวลานี้นั่นนะเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปความทุกข์ความเจ็บปวดต่างๆ แต่สิ่งที่ถาวรก็คือชีวิตของเขามุ่งไปสู่อมตะ ความเป็นนิรันดร ฉะนั้น อะไรที่เกิดขึ้นชั่วครู่ชั่วยามนั้นยังไม่ถือว่าเป็นความเลวร้าย แต่สิ่งที่ดีไปกว่านั้นก็คือความถาวรความเป็นนิจนิรันดร์นั้นเป็นบุญญาลาภที่ทำให้ชีวิตของเรา เป็นบุญ และอย่างสุดท้ายที่พระองค์บอกก็คือเมื่อชีวิตของเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้านั้น เราจะถูกเกลียดชัง ผลักไส ดูหมิ่น รังเกียจ เพราะเราเป็นศิษย์ของบุตรแห่งมนุษย์ การที่เราต้องเจอสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้น ปฏิกิริยากับคนรอบข้างในการที่เราพยายามยึดมั่นถือมั่นกับการ เป็นศิษย์ของพระองค์นั้น แค่นี้เป็นแค่ สิ่งเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรางวัลยิ่งใหญ่ในสวรรค์ คนที่เขาพูดกับเรานั้นเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไป แต่รางวัลในสวรรค์นั้นแน่นอนและถาวรจนถึงที่สุด นี่คือ สิ่งที่พระองค์ทรงบอกว่าเมื่อมีองค์พระเจ้ามิติของพระเจ้ามิติของชีวิตนิรันดรมิติของจิตวิญญาณ ก็จะมีบุญญาลาภได้ในทุกรูปแบบ เวลาเดียวกันพระองค์ทรงยืนยันว่าเมื่อไม่มีพระเจ้าร่วมด้วยมีแต่มนุษย์ล้วนๆนั้น ชีวิตก็เป็นชีวิตที่น่าเสียดายที่เราแปลว่าวิบัติ พระองค์จึงทรงบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง ที่ ร่ำรวยในเวลานี้ เพราะท่าน ได้รับ ความเบิกบานแล้ว สนุกสนานกับสิ่งของที่มี ก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานแต่สิ่งของที่มีนี้เดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีฉะนั้น ความ เบิกบานมันจะไม่ถาวรไม่เหมือนกับการที่ยึดเหนี่ยวกับคุณค่าและความดีนิรันดรที่พระเจ้าทรงมอบให้ ในพระอาณาจักรของพระองค์ เวลาเดียวกันเมื่อไม่มีองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เป็นวิบัติสำหรับเราที่อิ่มเวลานี้ เพราะเราจะหิว การที่อิ่มเวลานี้เดี๋ยวก็จะหิว เพราะว่าสิ่งของต่างๆที่เราอิ่มนั้นก็จะเป็นเรื่องของสิ่งของอาหารการกินแต่เวลาที่จิตใจของเราอิ่มเอมด้วยพระเจ้านั้นความอิ่มเอมนี้จะต่อเนื่องอย่างไม่มีสิ้นสุดและไม่มีวันที่จะหิวไม่มีวันที่จะขาด แต่เป็นที่น่าเสียดายเวลาที่ยึดเหนี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เวลานี้เดี๋ยวนี้มันก็ทำให้ชีวิตเป็นชีวิตที่น่าเสียดายยิ่ง แล้วนั้นพระองค์ทรงบอกว่าเป็นวิบัติแก่ท่านที่หัวเราะเวลานี้ ท่านจะเป็นทุกข์และร้องไห้ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่ทำให้เราต้องหัวเราะเวลานี้ ก็คือสิ่งที่ เป็น วัตถุสิ่งของบุคคลสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์และก็เป็นสิ่งต่างๆของโลกใบนี้ เดี๋ยวจะมีมาเดี๋ยวก็จะหายไปเพราะฉะนั้น เดี๋ยวก็จะมีการหัวเราะแล้วนั้นก็จะมีการร้องไห้เวลาที่มันจบสิ้นลงไป ไม่เหมือนกับการที่คนคนหนึ่งยึดมั่นอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็มีความสุขความยินดีเริงร่าในการประทับอยู่ของพระองค์และพรของพระองค์ที่ต่อเนื่อง และสุดท้ายพระองค์ก็ทรงบอกว่าเป็นวิบัติแก่ท่านที่ทุกคนกล่าวยกย่องท่าน เพราะบรรพบุรุษของเขาเคยทำเช่นนี้กับประกาศกเทียมเหมือนกัน เป็นการบอกว่าการที่เรามัวแต่ ให้ความสำคัญแก่ ความนึกคิดความคิดเห็นการพูดการจาการชมการตำหนิของบุคคลต่างๆที่อยู่รอบข้างนั้น เราก็จะมีแค่ ความรู้สึกว่า บุคคลเหล่านี้เดี๋ยวก็ดีกับเราเดี๋ยวก็ไม่ดีกับเรา เราจะหาความหนักแน่นมั่นคงไม่ได้ แต่ถ้าคนคนหนึ่งยืนหยัดให้องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นบุคคลที่ คอยยกย่องคอยชื่นชม คอยให้กำลังใจ เราก็จะเกิดมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราได้รับนั้น จะดีมากกว่าและสามารถที่จะต่อยอดไปอย่างไม่มีสิ้นสุด พระองค์จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พระองค์เวลาชื่นชมเราก็ชื่นชมอย่างเต็มที่ พระองค์เวลาที่ให้กำลังใจเราก็ให้กำลังใจอย่างเต็มร้อยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะได้ แต่ถ้าเราไม่ยึดเอาพระเจ้าเป็นหลักแล้ว ชีวิตของเราน่าเสียดายขึ้นขึ้นลงลงขึ้นอยู่กับ คำพูดของคนขึ้นอยู่กับการที่เขาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยขึ้นอยู่กับการที่เขาชื่นชมหรือไม่ ทั้งหมดเหล่านี้พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่า ชีวิตของเรานั้นเป็นบุญญาลาภตั้งแต่พระองค์ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงทำให้ความเป็นมนุษย์มีความเป็นพระเจ้า มนุษย์กับพระเจ้าจึงดำเนินชีวิตไปด้วยกันชีวิตแต่ละวันจึงเป็นชีวิตที่มีบุญญาลาภอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามีมิติของพระเจ้าที่มาคอยเสริมมาเติมมาต่อยอดชีวิตของเราอย่างไม่มีสิ้นสุด เวลาเดียวกันพระองค์ทรงต้องการจะบอกว่าในสถานการณ์ต่างๆที่เราเจอในแต่ละวันนั้น อะไรที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ออกแรงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้น แต่ถ้าสมมติเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะเกินความสามารถของเราที่จะเปลี่ยนแปลงนั้น มีมุมมองของพระวาจาของพระองค์ให้มองและตัดสินสิ่งเหล่านั้น จากมุมมองของพระองค์แล้วจะเห็นว่าแม้แต่สถานการณ์เปลี่ยนไม่ได้แต่ความนึกคิดของเราการมองของเราคุณภาพของชีวิตของเรานั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้แต่มีอะไรที่ดีกว่านั้นเพราะมีองค์พระผู้เป็นเจ้าที่มาเสริมให้ นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการให้ศิษย์ของพระองค์แต่ละคนได้เข้าถึง สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงนำมาให้ พระองค์ทรงนำบุญญาลาภมาให้แก่ชีวิตของเราด้วยการมาบังเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเราเพื่อมาร่วมชีวิตกับเรา เราเปิดใจเมื่อไหร่พระองค์ทรงร่วมชีวิตกับเราเมื่อไหร่ชีวิตของเราก็เป็นบุญญาลาภอย่างต่อเนื่อง